สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
สวัสดีครับผมตูนหลักพันนะครับ EP นี้นะครับก็มานำเสนอ ล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อโปร่งนะครับวัดถ้ำพรุตะเคียนนะครับ ที่เห็นในรูปนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กและก็พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่เท่าที่พบเห็นก็มีฉากอยู่หลายสีนะครับฉากด้านหลังนะครับ มีฉากสีฟ้า องค์ที่เห็นนี่เป็นฉากสีชมพูนะครับ แล้วก็ฉากทองนะครับเท่าที่ผมทราบมาก็ฉากทองจะนิยมสุดนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาส่องรายละเอียดกันดูก่อนนะครับเริ่มจากพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่พิมพ์ใหญ่นะครับฉากจะเป็นสีชมพูนะครับตรงนี้นะครับ นี่ตัวภาพบนล็อกเก็ตนะครับมีความคมชัดนะครับ ในหน้าของหลวงพ่อโปร่ง จะอยู่ในวัยหนุ่มอยู่เลยนะครับองค์นี้นะครับ ใบหน้าในล็อกเก็ตนะครับนี่ เขียนไว้คมชัดนะครับหลวงพ่อโปร่งนะครับผมโชติโกนะครับ นี่ดูภาพนะครับมีความคมชัดมากเลยนะครับ นี่นะครับด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ มีการปิดทองนะครับทุกองค์แล้วก็มีชันโรงนะครับผม แล้วก็มีเส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับ นี่ตัวชันโรงปิดทองแล้วก็ผสมด้วยเส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับด้านหลัง นี่นะครับในส่วนของพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่คราวนี้มาดูพิมพ์เล็กนะครับ นี่พิมพ์เล็กนะครับ ก็เหมือนกันนะครับใบหน้าของหลวงพ่ออยู่ในวัยหนุ่มนะครับแล้วก็ มีใบหน้าที่คมชัดนะครับ ตัวอักษรนะครับ เขียนเรียงว่าหลวงพ่อโป่งโชติโกนะครับองค์นี้เป็นฉากสีชมพูนะครับ นี่ปิดทองเลยมาด้านหน้านะครับ นี่ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นสูตรเดียวกับพิมพ์ใหญ่นะครับก็มีชันโรงนะครับปิด ทับด้วยทองคำเปลวนะครับนี่ แล้วก็มีเส้นเกศาของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับผม นี่เห็นเขาว่าสร้างน้อยหายากมากเลยนะครับในส่วนของล็อกเก็ตรุ่นแรกนะครับ นี่ อันนี้เป็นฉากสีชมพูนะครับขออนุญาตใช้เป็นฉากสีชมพูนะครับผมไม่ดูนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ ฉากสีฟ้านะครับที่ผมมีนะครับ นี่ฉากสีฟ้า รายละเอียดภาพสีจะคมชัดกว่านะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับมีความคมชัดนะครับ ฉากหลังสีฟ้านะครับรายละเอียดของภาพนี่ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับผม จีวรเป็นสีส้มนะครับชัดเจนตัวอักษรนะครับ หลวงพ่อโปร่งนะครับโชติโกนะครับผม นี่ฉากสีฟ้านะครับ เป็นภาพสีคมชัดนะครับ ส่วนด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ เป็นชันปิดทับด้วยชันโรงนะครับแล้วก็มีเส้นเกศาหลวงพ่อแล้วก็ปิดทับด้วยทองคำอีกทีนึงนะครับ นี่ในส่วนของ ฉากสีฟ้าองค์นี้นะครับเป็นส่วนของพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ คราวนี้มาดูฉากสีทองนะครับ นี่ฉากสีทองพิมพ์ใหญ่จะอยู่ในเลี่ยมนะครับ นี่ ใบหน้าของหลวงปู่นะครับมีความคมชัดนะครับ นี่ฉากด้านหลังเป็นสีทองนะครับ ตัวอักษรก็เขียนเหมือนกันนะครับหลวงพ่อโปร่งนะครับ โชติโกนะครับจีวรสีส้มนะครับ นี่ ภาพคมชัดนะครับ กล้องไม่โฟกัส นี่นะครับผม ส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ มีเป็น ชันโรงนะครับ แล้วปิดทับด้วยทองคำนะครับแผ่นทองคำเปลวนะครับ ก็มีเส้นเกศาหลวงพ่อนะครับ นี่ ในส่วนของฉากทองนะครับตรงนี้เป็นฉากทองอยู่ในเลี่ยมนะครับ แล้วก็มีฉากทองพิมพ์เล็กนะครับ นี่ฉากทองพิมพ์เล็กนะครับ ส่องดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ภาพก็ยังมีความคมชัดอยู่นะครับ นี่ตัวอักษรนะครับหลวงพ่อโป่งโชติโกนะครับ ฉากหลังเป็นสีทองนะครับ นี่ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ มีชันโรงนะครับ นี่องค์นี้เห็นเกศาชัดเจนเลยนะครับ ปิดทับด้วยแผ่นทองคำเปลวนะครับ นี่ นี่นะครับจัดสร้างยุคแรกๆเลยนะครับล็อกเก็ต ของหลวงพ่อโป่งนะครับ หลวงพ่อโป่งนะครับท่านก็เป็นเกจิดังของอำเภอท่าแซะนะครับ ตอนนี้มรณภาพแล้วนะครับแต่ร่างกายไม่เน่าเปื่อยนะครับ นี่เป็นศิษย์ของ หลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับหลวงพ่อมุมวัดนาศักนะครับ นี่น่าบูชาน่าสะสมนะครับ ล็อกเก็ตรุ่นแรกนี่สร้างน้อยหายากนะครับ ราคาเล่นหาก็อยู่ที่ความพอใจนะครับจากสี แต่ละสีก็อยู่ที่หลักพันต้นๆนะครับส่วนความนิยมก็เห็นว่า ฉากทองจะได้รับความนิยมมากกว่าเพื่อนนะครับ นี่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ และจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ช่องทางการติดตามก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ไว้พบเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ